อาบน้ำแถวนี้ก็ได้อยู่มั้งนะ เออ ไอ้นั่นมัน
ลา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 
เอ้า
ลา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 
อากานะ
เอ้ย
มาอาบน้ำเหรอ
เอ่อแล
งั้นข้าอาบด้วยคนนะ
แลแลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย
หืม ทำไมอ่ะ หันหลังให้ข้าทำไม
เออเจ้าเจ้าไม่เห็นหรือไงข้ากำลังโป๊อยู่เนี่ย
<laughs> เออ ข้าขอโทษที สงสัยข้าเห็นไอ้ของพวกเนี้ยจนชินแล้วละมั้ง
เออแต่ข้าไม่ชินนะข้าไม่เคยทำแบบนี้ต่อหน้าใครมาก่อนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ไว้ใจข้าเถอะนะคาสึนะ
อืมไว้ใจได้จริงเหรอ
อืม ข้ามาที่เนี่ยไม่ได้หวังเรื่องแบบนั้นแล้ว ตอนเนี้ยข้าต้องการอะไรที่มากกว่านั้นเยอะ
แล้วเจ้าต้องการอะไรล่ะ
<laughs> ข้าต้องการคนที่รักข้าจริงเหรอมั้ง
ทำไมที่ผ่านมาเจ้าไม่เคยเจอคนรักจริงเลยเหรอ
ไม่ใช่หรอก อาจจะเป็นข้าเองละมั้งที่ไม่เคยรักใคร
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยข้าพร้อมแล้วนะ พร้อมที่จะรักใครสักคน รักแบบจริงจัง รักแบบไม่ต้องหวังสิ่งใดต่อกัน และข้าว่าข้าอาจกำลังเจอกับคนคนนั้นอยู่ก็ได้
แล้วถ้าเจ้าเจอเขาแล้วเจ้าจะทำไงต่อล่ะ
ข้าก็ยังต้องพิสูจน์อีกนิดอะว่าเขาคนนั้นรักข้าไหม รักข้าจริงไหม แม้ข้าไม่มีอะไรเลย เธอคนนั้นจะยังรักข้าหรือเปล่า นี่ อากานะ ข้าขอถามเจ้าหน่อยสิ
หืม
ถ้าเกิดว่าเจ้าเป็นผู้หญิงคนนั้น คนที่ข้าหมายถึง ถ้าข้าไม่มีอะไรเลย เจ้าจะยังอยู่ข้างข้าไหม ถ้าข้าไม่มีทรัพย์สินเงินทอง เจ้าจะยังรักข้าอยู่หรือไม่
เออ
ถ้าเกิดว่าเธอคนนั้นคือเจ้า เจ้าจะรักข้าอยู่ไหม
เออรักสิ
<laughs> ขอบใจมากเลยนะ อากานะ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน เธอยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
มาแล้วทุกคนปฏิบัติการสวมวิญญาณนักปล้นแปดทีการันตีนะฮะทุกคนครับกับปฏิบัติการเกาะสวรรค์นี่ รับรองว่าแปดทีได้ชุดเท่ๆนี้ไปแน่นอนนะครับผมแถมยังมีนี่นะเป็นกระเป๋าตู้เซฟเงินทองไหลมาเทมาเห็นไหมโอ้โหรีบกันเลยนะครับทุกคนครับใครอยากเป็นเจ้าของชุดแสนสวยนี้นะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะนี่ไอ้บักกุ้ยเต้ทำไมแกไม่หาวิธีปลอบใจเจ้านายหน่อยล่ะแกไม่เห็นนะว่าเจ้านายกำลังเครียดอยู่
เออ ไอ้ก็กำลังคิดอยู่นี่ไง เออเจ้านายครับ
อะไร
ข้าบอกว่าข้าอยากอยู่คนเดียวเงียบ
เออคือว่าไอมีเรื่องจะมาเล่าให้เจ้านายฟังครับคือเมื่อวานน่ะไอไปเจอกับคนแก่กำลังยืนอยู่ข้างถนนไอเห็นรถขับไปขับมาเยอะเลยไอก็เลยว่าไออะจะลองเป็นคนดีซะหน่อยไอก็เลยแบกยายข้ามจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งพอไออุ้มยายไปส่งอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บลงปุ๊บยายตะโกนขึ้นมาเสียงดังเลยครับ
โอ้ยายขอบใจแกเสียงดังเลยเหรอ
ยายบอกว่ากูเพิ่งข้ามมาได้มึงอุ้มกูกลับมาทำไมอ้า <laughs> หาไหมครับ
โอ้ยไอ้บักกล้วยเต็ด
ๆพอแล้วนะ ไม่ต้องปลอบใจฉันหรอก
เออเจ้านายครับไอไม่อยากเห็นเจ้านายต้องเศร้าแบบนี้เลยนะครับตอนเนี้ยเจ้านายมีเงินมากมายมีทรัพย์สินมากมายไอว่ายังไงก็มีมู่ยิงรอเจ้านายอยู่เปเลยนะครับ
จะมีเงินมากมายไปทำไมวะ ถ้าในเมื่อเธอคนนั้นเขาไม่รักฉันอยู่ดีอะ
<coughs> เจ้านายครับ ผมขอพูดหล่อๆเลยนะครับ บางทีผู้หญิงบางคนน่ะอาจไม่ชอบที่จะให้ผู้ชายอะไปอวดร่ำอวดรวยก่อนก็ได้นะครับ เจ้านายลองไปจีบดีๆแบบสุภาพบุรุษดูก่อนละกัน และพอวันที่เธอเปิดใจอ่ะ เจ้านายก็ค่อยพิสูจน์ให้เธอรู้ว่าเจ้านายดูแลเธอได้ ผมว่าแบบนั้นน่ะเธออาจจะมีโอกาสใจอ่อนนะครับ
เฮ้ยพูดดีดีกว่ายัว
แกว่าฉันควรทำแบบนั้นจริงเหรอ
ไอว่าเจ้านายลองดูก่อนนะครับดีกว่าเจ้านายมายืนเศร้าอยู่แบบเนี้ย
อืม ก็ได้ ฉันจะลองดู <coughs> เออ เออ นั่นมัน
<laughs>
<laughs> เจ้าขี้โกงข้า
บ้า ข้าไม่ได้โกงเจ้าเลยนะ เจ้าต่างหากล่ะ ถึงตาข้าแล้ว
นี่ข้าจะไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
ไอ้หน้าอย่างเรา ใครเขาจะมารักเขียนเอาไว้บนหน้าผากให้เตือนตัวเองเอาไว้
โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะข้ายอมแพ้เจ้าก็ได้
เอ้า ทำไมถึงยอมแพ้ไวจัง
ไม่ไหวนะ เจ้ามาท้าแข่งเกมลุกนั่งแบบเนี้ยข้าปวดขาเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดินกลับบ้านไม่ไหว เดี๋ยวข้าอุ้มกลับเอาไหม
อุ้มข้าไหวเหรอ
ไหวสิ เห็นแบบเนี้ยข้ามีกำลังเยอะนะ
เอาโอเคข้าแพ้เจ้าแล้ว เดี๋ยววันเนี้ยข้าเป็นคนไปหาปลาเอง
อืม เดี๋ยวข้าจะรีบกลับไปบ้าน ไปตำน้ำพริกรอเจ้าแล้วกันนะ
อืม โอเค
โห ดีจังเลยอ่ะ เพิ่งจะเคยมีวันนี้นี่แหละ ที่ข้าจะได้กลับบ้านเร็วไปเข้าครัว ปกติอ่ะจะเป็นหน้าที่ของแม่ข้า ส่วนข้าก็ต้องออกเรือไปหาปลาทุกวันเลย
เจ้าเป็นผู้หญิงตัวแค่นี้ ทำไมถึงได้ทำงานหนักจัง
เมื่อก่อนอ่ะ ตอนที่พ่อข้าอยู่อ่ะ ข้าก็ไม่ได้ทำหรอก แต่พอพ่อข้าเสียไป หน้าที่ของพ่อก็ตกมาเป็นของข้าทั้งหมด ทั้งต้องหาปลา ดูแลคน ดูแลเรือ ข้านะ แทบไม่ได้พักเลยอ่ะ
ถ้างั้นต่อจากเนี้ย เจ้าก็พักเถอะนะ หน้าที่หาปลาหรือหน้าที่ของพ่อเจ้าอ่ะ ข้าจะเป็นคนช่วยเจ้าทำเอง
ดีเลย ถ้าเจ้ามาทำหน้าที่ของพ่อข้า ข้าก็จะไปทำหน้าที่ของแม่ข้า ข้าจะคอยซักผ้า อยู่เรือน ทำกับข้าวให้เจ้า โอเคไหม
พูดเหมือนเราสองคนจะแต่งงานกันเลยเนาะ
เออเออ
เอ๊ะ หรือว่าเจ้ากับข้าเราจะแต่งงานกันแล้วใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนที่เจ้าพูดดี
เออ ข้าข้าจะไปรู้ได้ไงกันเล่า เจ้าเจ้าเจ้ารีบไปหาปลาเลยนะ ข้าจะไปรออยู่ที่บ้าน
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมไม่แค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพ่ออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายแค่ฝันกันตายไป
ไอ้
เอ่อเจ้านายครับ พอเถอะครับ ต่อยไปก็เจ็บมือเปล่าๆ
นั่นสิครับยูเจ้านายอย่าไปต่อยมันเลยกำแพงอ่ะมันไม่เจ็บหรอกมันเป็นน้องไอเหลี่ยมพี่มันคือไอเสาต่อยกับไอเสากับไอเหลี่ยมเมื่อไหร่อ่ะไอเจ็บตัวทุกที
นี่เหรอที่บอกไม่ได้สนใจคนรวยไอ้นั่นน่ะข้าจำได้พ่อแม่มันรวยจะตายเพราะอย่างนี้สินะถึงได้ปฏิเสธข้าเพราะว่ามีคนที่รวยกว่าอยู่แล้วนี่เอง
มันน่าเจ็บใจจริงๆเลยนะครับเจ้านายของไออุตส่าห์รักขนาดนี้มอบความรักให้สักขนาดนี้แต่ดันมาทำตัวเป็นคนดีที่แท้ก็เพราะว่ามีคนอื่นอยู่แล้ว
ใช่ ทำแบบเนี้ยมันน่าโมโหชะมัดเลย
เจ้านายอุตส่าห์ทำตัวเป็นคนดีพยายามปรับปรุงตัวเป็นคนให้ดีขึ้นเพื่อที่จะชนะใจนางแต่ดูแลครับสิ่งที่นางทำกับยูเจ้านายไอ้ว่างานเนี้ยเจ้านายจะไปยอมนะครับ
ฉันไม่ยอมหรอกเว้ยคนอย่างฉันนะให้อยากได้มันต้องได้ดิวะฉันไต่เต้าจากเป็นเด็กกำพร้าจากนอนข้างถนนฝึกฝนวิชาไปแข่งดาบกับคนนับพันกว่าจะมาถึงวันนี้ได้แต่ฉันฉันกลับต้องมาแพ้ให้กับไอ้คนที่มันโชคดีเกิดมาบนกองเงินกองทอง
ฟังแล้วอ่ะไอ้โมโหแทนดูเจ้านายเลยครับมีอะไรให้ไอ้ช่วยบอกมาเลยเด้อ
มีแน่ฉันให้พวกแกสองคน <laughs> ไปจับตัวนางมา
ฮะ
อ่าฮะ
หาอะไรฉันบอกให้พวกเจ้าสองคนไปจับตัวนางมาให้ข้าในเมื่อข้าพูดกับนางดีๆและนางไม่ยอมข้าก็จะเอานางมาขังไว้ที่ข้าจนกว่านางจะยอมเป็นเมียของข้าโดยดีเจ้าเป็นไงบ้าง
แก แกจริงๆด้วย แกให้ลูกน้องของแกไปจับข้ามาทำไม
ข้าอยากให้เจ้าได้มาเห็นบ้านของข้าได้มาเห็นที่ของข้าเจ้าจะได้รู้ว่าเจ้าอยู่กับข้าตกลงยอมเป็นเมียของข้าเจ้าจะได้ทุกอย่างที่เจ้าเห็นนี่อากานะข้าไม่เคยรักใครเท่าเจ้าไม่เคยทำอะไรเพื่อใครเท่าเจ้ามาก่อนข้ายอมได้ทั้งนั้นของที่ข้าสะสมมาทรัพย์สินของข้าที่ข้าไปต่อสู้ที่ข้าไปประลองของที่ข้ามีทั้งหมด ข้ายกให้เจ้าได้ ขอเพียงแค่เจ้าเป็นเมียข้าเถอะนะ
ถึงเจ้าจะเอาตัวข้ามาได้ แต่ยังไงอะทรัพย์สินของเจ้าก็ไม่มีทางเอาหัวใจข้าไปได้
เจ้าก็ช่วยมอบมันให้ข้าสิ หัวใจของเจ้าอะ
ไม่ ข้ามอบให้ผู้อื่นไปแล้ว
ไอ้บ้านรวยนั่นเหรอ ไอ้บ้านรวยนั่นมันก็เห็นเจ้าเป็นแค่ของเล่น เดี๋ยวมันน่ะก็เอาเงิน เอาเงินมาฟาดเจ้า พอมันได้เจ้า แล้วมันก็เบื่อ และเดี๋ยวมันก็ทิ้งเจ้า
เจ้า เจ้าหมายถึงอะไรกัน
ข้าต่างหากล่ะอากันนะ ข้าต่างหากล่ะที่เป็นคนรักเจ้า เจ้าคิดว่าไอ้นั่นน่ะ มันจะรักเจ้าจริง มันจะมาช่วยเจ้างั้นเหรอ
มาแน่ ข้ามั่นใจว่าเลจะต้องมา
ขนาดเจ้าอยู่กับข้า เจ้าก็ยังคิดถึงแต่มัน ข้าไม่มีอะไรหรือ ข้าไม่มีอะไรที่ทำให้เจ้าไม่ได้
ใช่ เจ้าทำได้ทุกอย่างเหมือนที่เขาทำให้ข้า แต่มันติดตรงที่ว่าข้าไม่ได้รักเจ้า
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เจ้าก็จงอยู่ที่นี่ อยู่จนกว่า เจ้าจะรักข้า
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็คงไม่มีวันนั้นหรอก เล เจ้า เจ้าจะมาช่วยข้าใช่ไหม ข้ารักเจ้านะ ข้าจะรอเจ้านะเล
จะต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรัก ต้องแพ้คนอื่นเขาซ้ำมาซ้ำไป ไม่รู้ทำไม